Sitthetalk สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Sitthetalk วันนี้เรามีข่าวของวงการเทคโนโลยีไทย เพราะมีการลงนามความร่วมมือครั้งใหญ่ระหว่าง Infineon Technology และ ที เอส อาร์ ไอ Thailand Science Research and Innovation ทั้งสององค์กรได้ร่วมกันสร้างระบบนิเวศ Innovation Ecosystem ด้าน เอ ไอ Internet of Things และ Semiconductor เพื่อผลักดันให้ไทยเป็นที่หนึ่งในการสร้างฐานผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงของเอเชีย เป้าหมายหลักคือ สร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และมหาวิทยาลัย สนับสนุนสตาร์ทอัพและผู้ประกอบการใหม่ ให้เข้าถึงเทคโนโลยีระดับโลก และพัฒนาบุคคลด้านชิปและ เอ ไอ of Things ให้พร้อมกับอนาคต มุมมองการวิเคราะห์ Sitthetalk ไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยี Manufacturing สี่จุดศูนย์ ที่ไม่ได้แค่ประกอบสินค้า แต่สร้างนวัตกรรมเอง การมีพันธมิตรระดับระดับโลกอย่าง Infineon จะช่วยให้เราก้าวข้ามข้อจำกัดเรื่องเทคโนโลยี และสร้างแบรนด์ไทยในวงการชิปได้จริง แต่ความท้าทายคือ ต้องเร่งพัฒนาคนให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเร็วมาก นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ Make in Thailand หมายถึง คิดและผลิตภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยีไทยจริงๆ คุณคิดว่าไทยควรเริ่มจากจุดไหนก่อน ผลิตชิปเอง หรือพัฒนาคนก่อน คอมเมนต์มาใต้เลยนะครับ Sitthetalk.